ฝันว่ากินหมูรักใครชอบใครช่วงนี้คู่แข่งเยอะหน่อยนะต้องพยายามทำคะแนนให้ได้ในเรื่องการเงินให้ระวังต้องเสียเงินในการขึ้นโรงขึ้นศาลคดีความเลขมงคลฝันว่ากินหมู2 6 5 2 9 0 0 3 4 2 1 4ฝันว่ากินน้ำผึ้งการงานที่ทำจะดีขึ้นในเร็ววันหน้าที่ตำแหน่งได้เลื่อนขั้นหากในฝันได้กินรวงผึ้งเข้าไปด้วยธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดฝันผลกำไรงดงามผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะหายในเร็ววันเลขมงคลฝันว่ากินน้ำผึ้ง3 8 3 3ฝันว่ากินเนื้อมีดวงได้พบรักจากการที่มีผู้ใหญ่เป็นแม่เสือแม่ชักการงานอาจมีปัญหาอยู่บ้างแต่ยังดีที่มีเพื่อนร่วมงานคอยช่วยผลักดันให้ผ่านพ้นไปได้เลขมงคลฝันว่ากินเนื้อ0 7 6 6 0 6 8 8 3 0 9 2 3ฝันว่ากินบัวโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่จะหายโดยไวช่วงเวลาของทุกโศกกำลังหมดไปเลขมงคลฝันว่ากินบัว0 8 2 8ฝันว่ากินปลามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคแต่ยังไงก็ต้องระวังการใช้เงินให้มากเพราะเข้าข่ายได้ง่ายใช้ง่ายความรักในช่วงนี้เลี่ยงการอยู่2 ต่อ 2กับเพศตรงข้ามอาจเพลี่ยงพล้ำโดยไม่ทันตั้งตัวเลขมงคลฝันว่ากินปลา0 6 2 5 4 4 8 9 8 1 9 4 9 8ฝันว่ากินไม้คนมีคู่ให้ระวังอย่าพลอผลไปบริหารเสน่ห์จับได้มีบ้านพังแน่ในด้านการงานเพศตรงข้ามจะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีทำให้การงานผ่านไปได้ด้วยดีเลขมงคลฝันว่ากินไม้0 0 0 5 3 2 9 5 4 2 2 8 5ฝันว่ากินแมวดวงการงานในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้งานใหม่ด้านการเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นพิเศษความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจได้คบหากันมีคู่แล้วต้องระวังเรื่องมือที่สามเลขมงคลฝันว่ากินแมว5 1 8 5 8 9 9 0 8 6ฝันว่ากินไม่หยุดเคราะห์โศกที่มีอยู่กำลังหมดไปสำหรับคนโสดให้ระวังตัวระวังใจเป็นพิเศษมีโอกาสใจอ่อนเพลี่ยงพล้ำเสียตัวได้ง่ายง่ายการงานใช้ความอดทนเท่านั้นถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีเลขมงคลฝันว่ากินไม่หยุด3 1 4 8 1 9 4 7 6 6 9 3 1 8 ฝันว่ากินยาระวังสินทรัพย์จะโดนหยิบฉวยโดนขโมยแบบไม่ทันตั้งตัวคนโสดจะได้พบคนหน้าใหม่หน้าใหม่มาทำความรู้จักสำหรับคนที่มีคนรักแล้วอาจมีผู้หวังดีมาบอกเรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับคนรักของคุณเลขมงคลฝันว่ากินยา0 9 1 9 2 9 1 1 9 0 0 9 0 2 9 ฝันว่ากินยาคุมเป็นช่วงเวลาที่ความรักวุ่นวาย มีเรื่องราวให้หึงหวงเกิดความไม่สบายใจ การเงินมีเกณฑ์ต้องเสียเงินกับคนรับข้างแต่ยังอยู่ในขั้นที่ควบคุมได้ เลขมงคลฝันว่ากินยาคุม4 2 7 1 0 5 1 8 2 9 3 5 7ฝันว่ากินยาพิษเคราะห์โศกที่มีกำลังหมดไปการเงินที่เคยฝืดเคืองจะกลับมามั่งมีขึ้น เลขมงคลฝันว่ากินยาพิษ0 1 0 8 1 4 7 0 9 2 2 9 6ฝันว่ากินหมาคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแต่จะมีอุปสรรคที่ทำให้ต้องหนักใจบ้าง การเงินมีลาภลอยแต่ต้องระมัดระวังการใช้เงินอย่ามือเติบมาก การงานเป็นช่วงขาขึ้นหยิบจับสิ่งใดก็ได้ผลดี เลขมงคลฝันว่ากินหมา3 1 7 1 8 9 7 0 1 1 5 1ฝันว่าดื่มน้ำใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะบรรเทาเบาบางลง ด้านการเงินหากมีหนี้สินจะเบาบางลง ด้านการงานเพื่อนร่วมงานอาจทำให้การงานของท่านสะดุดลงไปบ้าง เลขมงคลฝันว่าดื่มน้ำ2 2 2 9 2 6 9 2 2 9 2 0 9 9 1 6ฝันว่าดื่มเหล้าแบบชอบใครตอนนี้เช็คให้ดีก่อนว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า การเงินในช่วงนี้อาจไม่ได้เข้ามาเยอะมากแต่ไม่ถึงกับตึงมือ เลขมงคลฝันว่าดื่มเหล้า9 6 9 8 7 3 0 8ฝันว่าได้กินไส้คนช่วงนี้การงานของคุณจะหนักหนาเป็นพิเศษ มีปัญหาต้องแก้มากเป็นพิเศษแต่ผลตอบแทนนั้นคุ้มค่าด้านความรักหากกำลังมีเรื่องสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับคนรักลางสังหรณ์นั้นมีแนวโน้มจะเป็นจริง เลขมงคลฝันว่าได้กินไส้คน0 7 4 1 4 2 5 8 8 7 3 2
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ